ได้นะคะ
ร้านใหม่ก็ได้นะครับเรียนเชิญนะครับ
นะเราไม่มีสาวน้อยตกน้ำนะแต่ว่า
สแกนได้นะคะพี่จ๋า
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเราสามารถที่จะแจกให้สาวน้อยตกน้ำ
น้องจ๋า
คุณนายถ่ายรูปเลย
ผู้หญิงเรามีน้อยนะเราไม่สามารถคัดผู้หญิงมา
เชิญครับเชิญครับแวะก่อนนะฮะแวะร้านกรุงเทพมหานครกันก่อน
ให้ท่านได้
แวะด้านนี้ได้ค่
นะครับ
แต่เราสามารถ
เชิญครับ
ะ
คัดผู้ชายหน้าตาดีๆมาให้ท่านได้
แวะก่อนนะฮะ เราไม่อยากให้ท่านลังเลใจนะครับเพราะวันนี้คนเยอะท่านเลยไปแล้วจะย้อนกลับมาลำบากนะฮะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะแวะร้านกรุงเทพมหานครกันก่อนนะครับแวะมาปุ๊บปั๊บรับโชคกับปิงปองหรรษา
น้องๆที่อยู่ข้างบนนะก็คือเป็นเจ้าที่ตำรวจของเรา นะครับคอย ออกไปสู่ในแต่ละโรงพักนะใครหน้าตาดีที่สุดนะครับ
ไปเสื้อขาว
มาร่วมกิจกรรม
ระวังรถกันด้วยนะคะ
ให้ทุกท่านได้สนุกสนานกันในวันนี้นะ
เข้ามาแวะพัก ที่นี่ได้นะคะ30 บาทนะคะจากปิงปองหรรษาร่วมสนุกกับพวกเรานะคะ
ท่านก็มาซื้อนะครับเข้ามาซื้อ
เชิญครับแวะก่อนนะครับแวะร้านกรุงเทพมหานครกันสักนิดนึงนะครับ
คูปองนะครับ
แวะมาลุ้นรับโชคกับปิงปองหรรษากับพวกเรานะครับร้านกรุงเทพมหานคร
ยิงปืนนะครับ 60 บาท นะ ปาโป่ง 30 บาทนะครับแล้วก็
ไม่กัดไม่กัด
หนุ่มน้อยตกน้ำของเรานะคูปองแค่30 บาทนะรายได้ทั้งหมด
นะฮะ
เข้าไปเข้าไป
จะเป็นรางวัลเล็กหรือรางวัลใหญ่อันนั้นสุดแท้แต่โชคของท่านนะครับแต่ว่าทุกบาททุกสตางค์นะฮะเรา
เข้าไปเลย ทีมเสื้อเหลือง เดี๋ยวทีมเสื้อส้มใช่ไหมต่อไป
ไม่หักค่าใช้จ่ายมอบให้สภากาชาดไทยนะเพื่อ ใช้ในกิจการของสภากาชาดไทยทั้งหมดนะครับ
นะครับขอเรียนเชิญนะครับ
เอาย่อๆ
เพราะฉะนั้น
ข้างใน
ข้างหน้าย่อๆไว้
ท่านได้ร่วมทำบุญกับสภากาชาดไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
นะ
หนึ่งสอง
ครับ ขอเชิญทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยแวะเข้ามาก่อนนะครับแวะร้านกรุงเทพมหานคร
รูปได้นะครับมาถ่ายรูปได้
เงินสดขวามือนะคะเงินสดขวามือจ้าสแกนซ้ายมือนะคะสแกนได้นะจ๊ะ
กันสักนิดนึงนะครับ
ระวังรถด้วยนะคะพี่จ๋าแวะเข้าด้านนี้ได้ก่อนนะคะแวะร้านของเราก่อนนะคะ
แวะก่อนจ้าแวะก่อนแล้วแวะก่อนนะครับแวะก่อนนะฮะ แวะก่อนนะครับแวะมาร้านเทพมหานครกันสักนิดนึงนะครับเรียนเชิญครับ
นะครับท่านที่อยากยิงปืนนะครับท่านมาซื้อคูปองได้นะครับในราคา1,000 บาทนะ60 บาท วันนี้เรามีกิจกรรม 2อย่างมา
สวัสดีครับแวะก่อนนะครับแวะก่อนนะครับ
ให้ท่านนะครับเรามีหนุ่มน้อยตกน้ำมาให้ท่าน เราไม่มีสาวน้อยตกน้ำนะวันนี้เราคัดหน้าตาเด็กๆหนุ่มๆนะอายุ20 ต้นๆนะ มาให้ท่านปาให้ตกน้ำวันนี้นะ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับแวะร้านกรุงเทพมหานครกันสักนิดนึงนะครับ
ท่านอยากปาคนไหนนะ
มาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับร้านกรุงเทพมหานครกันสักนิดนึงนะครับปิงปองหรรษา
ท่านซื้อคูปองนะ 30 บาทนะท่านมาปาได้เลยนะ
30 บาทเท่านั้นนะครับ 30 บาททุกใบมีรางวัลหมดเลยนะฮะทุกใบมีรางวัลหมดเลยนะครับ
วันนี้เรามีหนุ่มๆนะมาให้ท่าน ปาให้ตกน้ำไหลมาเลยนะมาวันนี้
จะเป็นรางวัลเล็กรางวัลใหญ่นั้นสุดแท้แต่โชคแต่ดวงของท่านนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับแวะเข้ามาร้านกรุงเทพมหานครกันก่อนนะฮะ
ปกติเราจะคุ้นชินแต่สาวน้อยตกน้ำนะรอบนี้เราไม่มีสาว
30 บาทนะทุกใบ
30 บาทเท่านั้นนะคะ
น้อยเรามีหนุ่มน้อยตกน้ำนะหนุ่มน้อยตกน้ำ
ด้านนี้เลยค่ะสแกนได้นะจ๊ะพี่พี่จ๋า
นะครับและ
นะครับจะเป็นรางวัลเล็กรางวัลใหญ่และสุดแท้แต่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในเวลา
โชคท่านนะครับ
17 นาฬิกานะครับจะมี พิธีกรนะครับโหนกระแสนะครับคุณ
30 บาทเท่านั้นนะคะพี่พี่จ๋าเชิญแวะได้เลยนะคะ
กรรชัยกำเนิดพลอยนะครับ วันนี้ คุณกรรชัยก็จะมาร่วมกิจกรรมในบูธของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราด้วยนะครับ
เอาแวะก่อนครับแวะก่อนนะฮะ
ในเวลา 18 นาฬิกานะครับเราก็จะมีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี
แวะเวียนกันเข้ามาก่อนนะครับ แวะก่อนนะครับเชิญคร
เชิญแวะได้นะคะ
2567 มาขึ้นร่วมเวทีกับเราด้วยในบูธของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันนี้นะครับแล้วก็
ับ
ในเวลา 19 นาฬิกานะฮะก็จะมีการแสดงวงดนตรีของวงเอเทวีนะฮะ
ปิงปองหรรษาด้านนี้นะคะ 30 บาทเลยนะคะพี่ๆจ๋า
ถ้าท่าน แขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมา เยี่ยมชมในบูธของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรานะฮะก็ขอเรียนเชิญ
ปิงปองหรรษาไหมคะลูกละ 30 บาทนะคะ
ด้านในนะฮะท่านใดอยากดูปืนนะครับเปิดประสบการณ์ใหม่ๆกับปืน
ครับร่วมถ่ายภาพกับม้าฟรีนะครับเข้ามาถ่ายรูปได้ฟรีนะครับ
นะสามารถมาซื้อ ตุ๊กตา 60 บาทนะหรือว่าท่านจะมาถ่ายรูป
มีกลุ่มนักเรียน
ด้านหน้ากับ backdrop
จากโรงเรียนไหน
ตำรวจแห่งชาติเราก็ขอเรียนเชิญด้านหน้าได้เลยนะมีเรามี
โรงเรียนไหนก็ไม่รู้นะ
backdrop ให้ท่านถ่ายภาพนะ
เชิญด้านนี้ได้นะคะปิงปองหรรษา30 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
มีเจ้าหน้าที่นะทั้ง
มาครับ
ชุดหน่วยปฏิบัติการพิเศษและก็ถ่ายภาพมาได้ฟรีท่าน
สแกนได้นะคะเงินสดได้นะคะโลเกลก็เสียวได้นะคะในราคา30บาทเท่านั้น
ไม่ต้องรีบกลับ